สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับป้าซากินเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนมาทานของอร่อยอีกแล้วนะคะหมาล่าค่ะ ซุปหมาล่าในตำนานมาไต้หวันต้องกินหมาล่าค่ะ ชาบูหมาล่านะคะ ตอนนี้ก็จองเรียบร้อยแล้ว แต่คิวยังไม่ว่างนะคะ ก็สำรวจในร้าน โอ้โห มีไอศครีมชื่อดังๆ ให้เรากินฟรีเยอะแยะมากมายนะคะ เลือกไม่หวาดไม่ไหวค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามานั่งแล้วนะคะ เราเลือกซุปหมาล่ากับซุปดำนะคะ ไอ้ซุปไก่ค่ะ ซุปดำเขาไม่มีค่ะ เขามีซุปไก่ ผักเราก็สั่งมา มันเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ประมาณราคาหัวเกือบ เกือบพันหรือพันกว่าจำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะหมดไปประมาณ แปดพัน กว่านะคะ แปดคนนะคะ เนี่ยค่ะ สั่งกันเพียบค่ะ เพราะความหิว เดินมาจาก เอ่อ ที่เราไปทานที่ตึก หนึ่งศูนย์ ไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่งอะค่ะ เดินทางมาขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ โอ้ รถไฟค่ะ สรุปนั่งแต่รถไฟกับรถแท็กซี่ ไม่ไหวจริงๆก็แท็กซี่ค่ะ คุณป้าก็จะหมดแรงแล้วค่ะ รู้สึกว่าที่ ที่ เอ่อ ร้านนี้ก็คุณป้าก็จะไม่มีแรงไปไหนต่อแล้วนะคะ เขาก็จะต้องมีว่ากินเสร็จแล้วเราก็จะต้องไปไนท์พลาซ่าอีกนะคะ คุณป้าจะไหวไหมเอ่ย ตอนนี้ขอเติมพลังด้วยเนื้อดีๆนะคะ ค่ะ หม เอ่อ มันแบ่งหม้อกันนะคะ เนื้อดีๆอยู่ตรงนี้ เล่งหม้อก็เป็นหมูนะคะ ใครทานเนื้อก็แบ่งเนื้อลวกไปให้เขานะคะ ให้ลูกๆทานกันนี่ค่ะ ป้าก็โซยก่อนหนึ่งคำ มีมาม่าด้วยนะคะ มาม่าแถมให้ โอ้ยของเพียบค่ะ ที่นี่คุ้ม คุ้มจริงๆ แต่ขอบอกก่อนนะ ต้องทานเก่งๆนะคะ ทานไม่เก่งไม่ต้องมานะคะ เพราะหัวมันแพงค่ะ แพงแล้วของเขามีมากมายนะคะ อย่างลาลาเป็นเด็กนี่ก็ไม่เบานะคะ ลาทานเก่งค่ะ เรื่องสายเนื้อนี่ชาบูนี่ ขอให้บอกค่ะ กินทีสี่ห้าถาดนะคะ เนื้ออย่างเดียวค่ะ อันนี้ก็จุ่มถึงทีป้าแล้วนะคะ ป้าขอโซยเนื้อก่อนนะคะ โอ้โห แซ่บ น้ำจิ้มเขาไม่เผ็ดมากนะคะ อร่อยค่ะ หมาล่านะคะ ไม่ ไม่ ไม่แสบร้อนจนเกินไปค่ะ ถ้าใครอยากแสบร้อนมากก็ต้องเติมที่น้ำจิ้มนะคะ ปรุงน้ำจิ้มเองนะคะ น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มไต้หวันนะคะ มีหอมกระเทียม พริกนะคะ แล้วก็ซอสโชยุ ซอสเปรี้ยว อะไรเงี้ยค่ะ ให้เราปรุง แล้วก็ซอส เอ็กซ์ โอ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณป้าก็สั่งกุ้งด้วย ก็ลองชิมกุ้งสักตัวหนึ่งนะคะ ลูกชายก็เอาเนื้อมาให้กินอีกแล้วลูก แม่ เนื้อสุกเร็ว ที่แรกน้ำไม่เดือด พอมันเดือดแล้วเท่านั้นเอง ทานกันไม่ทันเลยค่ะ คุณป้าก็เร่งสปีดเต็มที่เลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อืม เนื้อเขาก็ดีนะคะ นุ่ม เนื้อนอกนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มแล้วก็ปรุงด้วยอะไรอ่ะ ซอสโชยุ แล้วก็ซอส เอ็กซ์ โอ กระเทียมบด พริกสับ ต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็เอาซอสพอนสึ ที่นี่เรียกอะไรไม่ทราบค่ะ ซอสเปรี้ยวๆค่ะ เติมสักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็เปรี้ยวไปหน่อย ป้าชอบเค็ม เดี๋ยวก็จะไปปรุงใหม่นะคะ โอ้โห อย่าบอกใครเชียว มาถึงไต้หวันแล้วต้องมาชาบูพอตนะคะ ไอ้หมาล่าฮอตพอตค่ะ อยู่ที่ตึกอะไรเอ่ย จำไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้นะคะ ในตึกนี้ก็มีของขายมากมายนะคะ ชั้นบนรู้สึกจะมีพวก พวก เอช แอนด์ เอ็ม อะไรเนี่ยค่ะ รองเท้าค่ะ ตึกอะไรไม่ทราบ จำไม่ได้ค่ะ ลอง ลอง ลองเช็ค ใน จี พี เอส ดู นะคะ ว่าร้าน Mala Hotpot อยู่ที่ไหนนะคะ คงไม่ไกลไม่ไกลอะค่ะ เพราะรู้สึกว่า ไม่ห่างกันมากมายนะคะ นี้ป้าก็จะชิมน้ำซุป ที่นี่ก็ไม่มีช้อนค่ะ ยกซดค่ะ ทุกอย่างก็ ยกซดหมดเลย ช้อนนี่ไม่ต้องพูดถึง มีตะเกียบอย่างเดียวค่ะ ซดก็ซดค่ะ คงไม่เป็นไร เพราะว่า มันผ่านความร้อน เชื้อโรคคงไม่มีอะ ร้านใหญ่ๆก็คงใช้เครื่องล้างอะค่ะ เขาคงไม่ล้างมือนะคะ โควิดก็ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ คนแถบนั้นก็เขาก็ไม่ค่อยใส่ ใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะคะ แต่สำหรับคนไทยอย่างเรา ใส่ตลอดค่ะ จนเหนื่อยไม่รู้ว่าเหนื่อยเหนื่อยเพราะ ใส่แมส หรือเหนื่อยเพราะ เดินมากนะคะ คุณป้า เที่ยวนี้รู้ตัวเลยว่า บ่อมีแห้ง ไม่ไหวแล้วเอาเติมอีกแล้วค่ะ โอ้โห ดูสิเนื้อ สวยไหมคะ สวยมากค่ะ ลูก ลูกสั่งไม่อั้นกินให้หมดนะ ไม่หมดโดนปรับแน่เลย อย่าง คุณพี่ข้างๆนี้ไม่ต้องกลัวเลย เป็นคุณแม่ของลูกคนที่แถวนะคะ แถวเดียวกันนะคะ ทานน้อยค่ะ ทานน้อยไม่มาก แต่ก็ สู้สุดฤทธิ์เหมือนกัน ถึงไหนถึงกันค่ะ เดินเก่งค่ะ คุณยายนี่ คุณป้านี่สู้ไม่ได้นะ พี่ อ่า นี้เรียกชื่อพี่ตู่นะคะ พี่ตู่ก็มีลูกชื่อ น้องปอ สะใภ้นะคะ แล้วก็พี่แอม ลูกชาย เพิ่งเป็น ดองกันที่สนิทกันมากเลยนะคะ ค่ะ ครอบครัวเรามีไม่กี่คนนะคะ แต่เหนียวแน่นค่ะ อันนี้ก็มาว่าลุยเรื่องของกินต่อ อันนี้เป็นฟักค่ะ ก็ให้ฟักมาด้วยค่ะ นี่ผักกาด เออ กินแต่เนื้อ เนื้อไม่ได้กินผักเลย ขอกินผักกาด เอ่อ เหมือนผักกาด กรอบๆอะค่ะ ไฮโดอะค่ะ ไม่รู้เรียกอะไร ก่อนอื่นตอนนี้ก็คุณป้าก็อิ่มอิ่มแล้วค่ะ สงสัย จะไม่ไหวแล้วค่ะ ของเขาอร่อยมาก จนเรา ไม่สามารถที่จะเลือกอะไรได้เลย กินทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะ นี่ถ้าไม่ได้เดินกลับบ้านนี่ก็คงจะแย่นะคะ เนื้อเขานุ่มๆ น้ำซุปก็กลมกล่อม ไม่ว่าเป็นซุปไก่ซุปหมูซุปใสอะค่ะ ก็หวานด้วยน้ำกระดูกน้ำผักแท้ๆเลยค่ะ ก็ต้มได้กลมกล่อมค่ะ มันผิดกับน้ำซุปบ้านเรานะคะ ที่เราต้มก๋วยเตี๋ยวมันไม่ใช่ซุปน้ำซุปอย่างนั้นนะคะ คุณป้ารู้แล้วว่าเขาจะต้องทำวิธีอะไรบ้าง ต้องศึกษาค่ะ อยากรู้ค่ะ ของเขาอร่อยจริงๆ คุ้มค่ะ คุ้มค่าราคา อันนี้เป็นทริปเลี้ยงนะคะ เลี้ยงเนื่องจากคุณป้าทำกระเป๋าหาย มาเลี้ยงขอบคุณลูกๆ ครอบครัวที่ช่วยกันตามหาจนได้กระเป๋าคืนค่ะ คุณป้าไปลืมไว้ที่อีกห้องน้ำอีกสถานีหนึ่งนะคะ แล้วก็ทั้งหมดต้องมาถึงหกสถานี นึกได้ถึง เอ่อ สถานีที่สี่ ลงป้ายหน้าเลยค่ะ ลงป้ายหน้าลูกก็ติดต่อ Profit for Flight กับ เอ่อ เจ้าหน้าที่ โอ้ รู้เลย เขาบอกว่าให้กลับไปที่ เอ่อ ศูนย์บริการ หรือศูนย์ center อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ให้ไปหาที่นั่นนะคะ ไปติดต่อที่นั่น เขาเก็บกระเป๋าให้แล้ว โอ้โห ดีใจมากค่ะ ของหายได้คืน ตอนแรกก็คิดว่ามีแค่ญี่ปุ่น ตอนนี้ไต้หวันก็เหมือนกันนะคะ ไต้หวันของหายก็ได้คืนค่ะ อยู่พอมาไปถึงที่สำนักงานศูนย์เขากระเป๋านอนเองเม้งอยู่ใน โอ้โห น้ำตาไหลเลยค่ะ คุณป้า หมดเนื้อหมดตัวเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณป้าใส่ในกระเป๋าสะพายติดตัวนะคะ ปกติติดตัวค่ะ แต่วันนั้นมันหนักก็เลยเข้าห้องน้ำคนพิการก็เลย เอ๊ะ ถอดหน่อยวะ ถอดวางไว้ข้างหลัง แล้วก็มีกระเป๋าถุงรองเท้าซื้อมาอีก วางไว้ก็มุ่งจะเปลี่ยนรองเท้าแต่ลุกขึ้นมาลืมหยิบกระเป๋ามา โอ้ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง โอ้ เข็ดจนตายน้องนะ จะไม่เอาออกจากบาทเด็ดขาดนะ นี่ขนาดกระเป๋าสะพายนะคะ ไม่ใช่กระเป๋าหิ้ว มันต้องติดที่ตัวเราตลอดเวลา จ้ะ คุณป้าก็นับว่าคุณป้าเป็นคนมีบุญ เทวดาคุ้มครอง ก็อาจจะต้องเป็นคนดีระดับหนึ่งอะค่ะ ถึงทำอะไรก็คลาดแคล้วค่ะ หลังจากนี้ขอบายบายก่อนนะคะ จบกันเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าคุณป้าจะกินอะไรหรือได้ไปไหน ก็ติดตามกันนะคะ